สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะขอเรียบเรียงนางเอกซุปตาดังในปัจจุบันที่แรกเริ่มของการแสดงละครนั้นนะคะ นอกจากจะไม่ได้เป็นนางเอกตั้งแต่เรื่องแรกแล้ว แต่ก็ยังได้รับบทนางร้ายก่อนที่จะมาเป็นนางเอกมากฝีมือที่มีชื่อเสียงมากอย่างในปัจจุบันนี้นะคะ เรามาดูกันสิคะว่ามีใครกันบ้างค่ะ เรามาเริ่มจากนางเอกซุปตาคนแรกกันก่อนแล้วกันค่ะ ขวัญ อุษามณีค่ะ สำหรับสาวขวัญนะคะเข้าสู่วงการมาตั้งแต่เด็กนะคะแล้วก็มีผลงานในวัยเด็กออกมามากมายหลายเรื่องนะคะจนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยขวัญก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดช่องเจ็ดโดยได้ประเดิมละครเรื่องแรกในฐานะนักแสดงช่องเจ็ดและก็เล่นเป็นนางร้ายเรื่องแรกเลยนะคะก็คือเรื่องสาวน้อยในตะเกียงแก้วภาคสองตอนแม่มดน้อยตัวป่วนค่ะและขวัญนะคะก็ได้เล่นเป็นนางเอกละครเย็นเรื่องแรกอย่างเรื่องอกธรณีในบทของไผ่ซึ่งเป็นนางเอกรุ่นลูกคู่กับเขตต์ ฐานทัพนะคะและจากเรื่องนี้เองค่ะก็ส่งผลให้ชื่อเสียงของขวัญนะคะเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นค่ะเนื่องจากว่าละครเรื่องนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะได้เรตติ้งถึง ยี่สิบสอง เลยค่ะและจากนั้นนะคะก็ได้เป็นนางเอกละครเย็นก่อนข่าวและนางรองหลังข่าวค่ะต่อมานะคะก็ได้เป็นนางเอกละครหลังข่าวเรื่องแรกก็คือละครเรื่องขิงก็ราข่าก็แรงในบทของนิดคู่กับออย ธนาค่ะเรียกได้ว่าจบเรื่องนี้นะคะก็มีวลีที่ติดปากของเรื่องก็คือคุณแม่ไม่ปลื้มนั่นเองค่ะทำให้ชื่อเสียงของขวัญนะคะเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากค่ะและขวัญนะคะก็ยังคงเป็นนางเอกอันดับต้นๆมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ นางเอกซุปตาคนที่สองค่ะมิน พีชญาค่ะ ก็เป็นนักแสดงที่มากความสามารถอีกคนนะคะที่เริ่มเข้าสู่วงการจากการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันหก โดยได้รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งค่ะและก็มีผลงานละครเรื่องแรกเป็นละครพื้นบ้านเรื่องปลาบู่ทองทางช่องเจ็ดนะคะในบทของเอื้อยและอ้ายค่ะซึ่งเล่นเป็นทั้งดีและร้ายนะคะเรียกได้ว่าเปิดตัวเรื่องแรกก็ทำให้ชื่อเสียงของมินเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นค่ะและหลังจากเรื่องนี้นะคะมินก็ได้มาเล่นละครหลังข่าวเรื่องแรกนะคะคือเรื่องเรือนซ่อนรักนะคะแต่ขึ้นแท่นเป็นนางเอกหลังข่าวเรื่องแรกก็คือละครเรื่องรักในม่านเมฆค่ะคู่กับเติ้ลธนพลค่ะและหลังจากนั้นนะคะก็เป็นนางเอกนำเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะคะที่ถึงแม้ว่าจะเป็นนักแสดงอิสระแล้วแต่ก็ยังได้รับบทเป็นนางเอกนำอยู่ค่ะ นางเอกคนต่อไปค่ะเบลล่า ราณีค่ะ ปัจจุบันนะคะเรียกได้ว่าเป็นนางเอกซุปตาอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะคะที่สามารถเข้าได้ถึงทุกบทบาทนะคะ สำหรับสาวเบลล่านะคะเข้าสู่วงการกับผลงานละครเรื่องแรกที่เล่นเป็นนางร้ายเลยนะคะก็คือละครเรื่องรอยมารค่ะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะก็ได้เป็นนางรองละครเย็นเรื่องตะวันยอดรักและเบลล่านะคะก็เป็นที่รู้จักกันมากขึ้นหลังจากที่ได้รับบทเป็นนางเอกนำเรื่องแรกในละครเรื่องพรพรหมอลเวง รับบทเป็นตันหยงคู่กับบอยปกรณ์ค่ะ หญิงสาวที่ต้องมาสลับร่างสลับวิญญาณกับน้องเมย์เด็กน้อยร่างกายอ่อนแอค่ะ และจากนั้นนะคะก็เป็นที่รู้จักกันมากขึ้นในซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายพุทธิพัฒน์ต่อด้วยคุณชายรัชชานนท์และคุณชายรณพีค่ะ และก็ตามมาด้วยอีกหลายเรื่องนะคะ ส่วนเรื่องที่สร้างกระแสความปังให้กับสาวเบลล่าโด่งดังไปทั่วเมืองอย่างละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คู่กับโป๊ป ธนวรรธน์ค่ะ และละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนะคะ ก็กำลังรีรันอยู่ในขณะนี้นะคะ ทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะ และจากความปังของเรื่องบุพเพสันนิวาสนะคะ ก็จะมาสานต่อที่เรื่องพรหมลิขิตค่ะ ซึ่งก็จะเป็นภาคต่อนะคะ ยังไงก็รอติดตามชมกันได้ทางหน้าจอช่องสามเร็วๆนี้ค่ะ นางเอกสาวคนต่อไปค่ะ แซมมี่ เคาวเวลล์ค่ะ แซมมี่ เคาวเวลล์นะคะ ก็เป็นนักแสดงที่มากความสามารถอีกคนของวงการค่ะ ที่หลังจากได้ตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดลปี สองพันเจ็ด แซมมี่ก็ได้ประเดิมงานแสดงละครซิทคอมเรื่องแรกก็คือเรื่องคู่กิ๊กพริกกับเกลือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ และหลังจากนั้นในปีเดียวกันนะคะ ก็มาเล่นบทร้ายเป็นเรื่องแรกในละครเรื่องสุภาพบุรุษซาตาน และก็เป็นนางรองเรื่องพลิกฟ้าล่าตะวันค่ะ จากนั้นไม่นานนะคะ แซมมี่ก็ได้เป็นนางเอกละครเรื่องแรกคู่กับออย ธนาในละครเรื่องปอบผีฟ้าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ แต่หลังจากนั้นนะคะ ก็กลับมาในบทของนางรองและก็นางร้ายนะคะ อย่างละครเรื่องตะวันยอแสง สวรรค์สร้าง และหลังจากนั้นนะคะ ก็กลับมารับบทนางเอกนำในละครเย็นเรื่องนางแบบโคกกระโดนคู่กับไผ่พาทิตย์ค่ะ ก็มีสลับกับบทนางร้ายละครหลังข่าวอีกครั้งนะคะ จากละครเรื่องไฟหวน และหลังจากนั้นในปีเดียวกันค่ะ แซมมี่ก็กลับมาขึ้นแท่นเป็นนางเอกนำหลังข่าวอีกครั้งในละครแอคชั่นเรื่องบอดี้การ์ดสาว คู่กับเอส กันตพงศ์ออกอากาศทางช่องเจ็ดนะคะ แล้วก็ตามมาอีกหลายเรื่องค่ะ ก็ยังได้รับบทนางเอกนำอยู่นะคะ จนปัจจุบันค่ะ ถึงแม้ว่าแซมมี่จะผันตนเองเป็นนักแสดงอิสระแล้วก็ตาม แต่เธอก็ยังได้รับบทนางเอกนำอยู่ค่ะ คนต่อไปค่ะ มิ้นท์ ชาลิดาค่ะ นางเอกสาวหน้าหวานมิ้นท์ ชาลิดา ใครจะรู้บ้างคะว่าก่อนที่สาวมิ้นท์นะคะ จะเป็นนางเอกขวัญใจแฟนๆได้อย่างทุกวันนี้ มิ้นท์นั้นก็เคยเป็นนักแสดงสมทบตัวรอง หรือแม้กระทั่งเคยเป็นนางร้ายมาก่อนด้วยเหมือนกันค่ะ มิ้นท์นะคะ เริ่มต้นมีผลงานเรื่องแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ ก็คือเรื่องน่ารักทางช่องสาม ซึ่งก็เป็นนักแสดงสมทบค่ะ และก็ตามมาอีกสองเรื่องนะคะ อาทิรับเชิญในละครเรื่องเทใจรักนักวางแผน สุดแต่ใจจะไขว่คว้า และมิ้นท์นะคะ ก็เริ่มเป็นที่รู้จักกันมากขึ้น จากการมารับบทร้ายครั้งแรกในละครเรื่องดงผู้ดีในบทของพจนีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ และหลังจากนั้นในปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ มิ้นก็เริ่มเป็นนางเอกร่วมในละครเรื่องหวานใจนายจอมหยิ่งเพราะว่ามีสามคู่ด้วยกันค่ะต่อมาในปีเดียวกันค่ะมิ้นก็เป็นที่รู้จักกันมากขึ้นและได้เป็นนางเอกนำหลังข่าวในซีรีส์สี่หัวใจแห่งขุนเขาตอนปัตตภีเล่รักคู่กับหมากปริญค่ะและหลังจากนั้นนะคะมิ้นก็ได้รับบทนางเอกเรื่อยมาจนปัจจุบันค่ะและละครที่สร้างชื่อให้กับมิ้นอีกครั้งนะคะก็คือซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายรณพีร์ค่ะเรียกได้ว่ามิ้นนะคะปัจจุบันก็ถือได้ว่าเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของทางช่องสามเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับผลงานล่าสุดค่ะที่เราจะได้ชมกันเร็วๆนี้ก็คือละครเรื่องร้อยเล่มเกมออฟฟิศแล้วก็ดวงใจเทวพรหมนะคะที่เป็นภาคต่อจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพนั่นเองค่ะ สาวคนต่อไปค่ะชิปปี้ ศิรินทร์ค่ะ ก็ถือว่าเป็นสาวสวยมากความสามารถอีกคนนะคะที่ก่อนจะได้เป็นนางเอกอย่างทุกวันนี้เริ่มต้นจากการเป็นนางร้ายมาก่อนเช่นกันค่ะ สำหรับชิปปี้นะคะเริ่มแรกก็รับบทเป็นนางร้ายเลยนะคะจากละครเรื่อง The Sixth Sense สื่อรักสัมพันธ์หัวใจภาคสองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะและก็เป็นนักแสดงสมทบในละครเรื่องสุดแค้นแสนรักก่อนที่จะได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกนำหลังข่าวเรื่องแรกในละครเรื่องแรงตะวันคู่กับอ้ำอธิชาติค่ะแล้วก็ได้รับบทนำเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันค่ะถึงแม้ว่าชิปปี้จะหมดสัญญากับทางช่องสามแล้วผันตนเองเป็นนักแสดงอิสระแต่ก็ยังได้รับบทนำในละครอยู่ค่ะอย่างละครเรื่องล่าสุดในฐานะนักแสดงอิสระก็คือละครเรื่องบุหลันมันตราคู่กับนิววงศกรออกอากาศทางช่องแปดค่ะ สาวสวยคนต่อไปค่ะเอสเธอร์ สุปรีย์ลีลาค่ะ เรียกได้ว่าปัจจุบันนะคะเป็นนางเอกที่มีผลงานดีอีกคนนึงค่ะสำหรับสาวเอสเธอร์นะคะที่มีผลงานละครเรื่องแรกกับทางช่องสามเป็นซิทคอมหลวงตามหาชนค่ะและที่ทำให้คนเริ่มรู้จักเอสเธอร์กันมากขึ้นก็คือละครเรื่องบ่วงซึ่งก็เป็นตัวรองคู่กับโป๊ป ธนวรรธน์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะและก็ตามด้วยแผนร้ายพ่ายรักในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และในปีเดียวกันค่ะเอสเธอร์ก็เล่นเป็นนางร้ายเรื่องแรกจากซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพในบทของวิไลลำพาค่ะและก็ยังได้รับบทนางรองอยู่นะคะก่อนที่จะหมดสัญญากับทางช่องสามจากนั้นก็ผันตนเองเป็นนักแสดงอิสระนะคะแล้วก็ได้มีผลงานเรื่องแรกในฐานะนักแสดงอิสระที่ได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกแสดงนำจากละครเรื่องเล่ละตีในบทของภัทรินหรือว่าเคสคู่กับชอนจินดาโชติออกอากาศทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะก็เรียกได้ว่าเรื่องแรกของบทนางเอกเอสเธอร์ก็แสดงออกมาได้ดีน่ารักและก็ทำให้กลายเป็นคู่จิ้นกับชอนอยู่พักหนึ่งค่ะและก็มีละครตามออกมาอีกหลายเรื่องนะคะโดยส่วนใหญ่จะเป็นนางเอกนำค่ะสำหรับละครที่สร้างชื่อให้กับเอสเธอร์นะคะอาทิเพื่อเธอคู่กับดีเจพุทธเงาอโศกในบทของปีคู่กับชอนจินดาโชติเธอคือพรหมลิขิตคู่กับบี้เดอะสตาร์แล้วก็ตามมาอีกหลายเรื่องค่ะและสำหรับละครเรื่องล่าสุดค่ะที่เพิ่งจบไปเมื่อไม่นานมานี้ก็คือละครเรื่องดวงใจจอมกระบี่ค่ะออกอากาศทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ ค่ะ และนี่เป็นเจ็ดนางเอกซุปตาที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงขณะนี้นะคะ ที่เคยเล่นบทร้ายมาก่อนที่จะเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของวงการค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะชื่นชอบใครบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ หากว่ามีข้อมูลตรงไหนที่ขาดตกบกพร่องหรือว่าผิดพลาดประการใดแม่อ้อยก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยแล้วกันค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ